คือในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า deck กิราติน่าดาร์กไลเนี่ยกลับขึ้นมาสู่อันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ deck ที่ผู้เล่นนิยมหยิบมาใช้กันไม่ว่าจะเป็นใน rank หรือว่าในรายการแข่งขันเนี่ยมันก็มักจะเป็นโปเกมอน3ร่าง ที่ มีโอกาสมือ brick สูงมากๆ แต่ถ้ามือดีก็สามารถปิดจบเกมได้อย่างรวดเร็วเนาะทีเนี้ยบางคนก็อาจจะเบื่อจากอาการมือ brick ได้ ก็เลยแบบไม่รู้จะไปพึ่ง deck อะไรดีแล้ว ก็กลับไปซบอกกิราติน่าดาร์กไลจาก patch ที่แล้ว เพราะว่า เราก็ต้องยอมรับกันตามตรงเนาะว่า deck เนี้ยเป็น deck ที่โอกาสที่มือจะ brick กับมันน้อยมากๆ คือถามว่ามันมีไหมมันก็อาจจะมีแหละ บางเกมอาจจะเปิดด้วยดาร์กไล2ใบกิราติน่าไม่ขึ้นมาชาร์จี้สักที หรือบางทีดันจั่วได้กิราติน่าเป็นใบแรกขึ้น Active Zone ก็ไม่รู้จะเอาลงยังไงดีอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้คืออาการมือ brick คร่าวๆ แต่มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากใช่ไหมล่ะ เพราะสุดท้ายไม่ว่าเราจะมีกิราติน่าหรือดาร์กไลมันก็ยังพอที่จะประคองบอร์ดจนจบเกมได้ แต่ถ้าเราแบบมาเล่นโซกาเลโอ มาเล่นลิซาดอน โดยเฉพาะลิซาดอนกับกาโอกาเอ็นน่ะ บางทีคือเราจบเกมด้วยการที่เราแบบไม่สามารถอีโวอะไรได้เลย จบเกมด้วยการแบบมี ฮิโตคังเงะ2ใบ แล้วก็ร่างหนึ่งของกาโอกาเอ็นใบเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็แค้นใจอยู่ <laughs> นั่นแหละ คนก็เลยแบบเลือกที่จะกลับมาเล่น deck นี้กันเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ deck นี้เนี่ยกลับมาผมมีความรู้สึกว่ากิราติน่าดาร์กไลเนี่ยมันใส่การ์ดโปเกมอนมาแค่ 4 ใบ เพราะฉะนั้นคุณจะมีสล็อตว่างถึง 16 สล็อตด้วยกันนะครับในการที่จะใส่การ์ด support อะไรเข้าไปได้เยอะแยะมากมาย คือถ้าเป็น deck อื่นน่ะ มันเดาทางได้ค่อนข้างง่ายเนาะ อย่าง deck ลิซาดอนเนี่ย ผมแบบสามารถเดาได้เลยว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มีซาบีนาหรือว่าไซรัสนะครับ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะมีไหมก็มีแต่คิดว่าคงเป็นส่วนน้อย แต่สำหรับกิราติน่าดาร์กไลเนี่ยเดายากมาก เพราะว่าเขาสามารถปรับเปลี่ยนการ์ด support แบบได้เยอะแยะมากมาย บาง deck อาจจะใส่ทีมล็อกเก็ตมา บาง deck อาจจะใส่การ์ดแบบสับมือฝั่งตรงข้ามมา 2 ใบ บาง deck อาจจะใส่การ์ดสับมือฝั่งตรงข้ามมา 3 ใบเป็นต้นอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ตัว deck กลับมาเก่งได้อีกครั้งหนึ่งแล้วคนก็กลับมาเล่นกันเยอะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย ตอนนี้เนี่ย deck ที่เก่งๆเนี่ยหลักๆจะถูกแบ่งออกเป็น2 way ด้วยกันนะครับ ผมจะขออ้างอิงจาก deck ที่ติด top 10 เท่านั้นนะ เพราะว่าเท่าที่ไล่ดูเนี่ยตัว deck จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีแบบได้ที่ 1 บ้าง ได้ที่ 3 บ้างนะครับ ได้ที่ 5 ได้ที่ 4 ได้ที่ 7 อะไรเงี้ย แต่ว่าลองเทียบดูแล้วนะครับ list การ์ดไม่ต่างกันเท่าไหร่ deck แรกนะครับจะเป็น deck ที่ แทบจะไม่ต่างจาก patch เก่าเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้การ์ดจาก patch ใหม่ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเอา deck จาก patch ที่แล้วอ่ะมาใช้ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนการ์ดนิดหน่อย เพราะว่า patch ที่แล้วอ่ะเราแทบจะไม่ได้ใส่การ์ดสับมือมาเลย แต่ว่า patch เนี้ยยังไงก็ต้องมีการ์ดสับมือมาสักหน่อย เพื่อทำให้ เวลาเราไปเจอ พวก deck โปเกมอน3ร่างอ่ะเราจะได้แบบว่าแก้เกมได้ง่ายขึ้นอย่างน้อยการสับการ์ดเพื่อให้มือเขาแบบ brick ได้ง่ายขึ้นอ่ะเขาจะได้ EVO เป็นร่าง 3 ได้ยากขึ้นตามไปด้วยไงนะฮะ deck นี้ก็จะมีกิราติน่า2ใบแล้วก็ดาร์กไล2ใบนะครับมี Professor 2ใบครับไซรัส1ใบมีมา1ใบครับมีโปเกมอนเซ็นเตอร์เลดี้นะครับ1ใบมีเลส1ใบครับซาบีน่า1ใบลีฟ1ใบโพชั่น2ใบครับ โปเกบอลนะครับ2ใบเลส1ใบ Rocky Helmet 2ใบครับแล้วก็ผ้าคลุมอีก1ใบนะครับ deck นี้เนี่ยเห็นไหมว่าจะใส่การ์ดสับเนี่ยมา2ใบด้วยกัน rest การ์ดจะใช้ช่วงต้นเกมหรือว่า late game ก็ได้นะครับแต่ว่ามาส่วนใหญ่จะใช้ช่วง late game ในช่วงจังหวะที่เขาอาจจะเก็บ2น็อกเอาท์ไปแล้วแล้วเราต้องการตัดการ์ดในมือเขาให้เหลือแค่ใบเดียวเราก็สามารถใช้มาในจังหวะนั้นได้แต่บางทีก็สามารถใช้มาช่วงต้นเกมได้เหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าช่วงท้ายเกมอ่ะบางทีเราก็อาจจะอยาก heal ด้วยโปเกมอนเซ็นเตอร์เลดี้หรือว่าเราก็อยากจะใช้ซาบีน่าเพื่อสับการ์ดของเขาขึ้นหรือเราอาจจะอยากใช้เลสเพื่อเพิ่ม damage ก็ได้เราก็ไม่สามารถใช้งานร่วมกันกับน้องมาได้อันนี้อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆของ น้องมานะครับดังนั้นจะเลือกใช้ต้นเกมหรือว่าท้ายเกมก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจหรือว่าสถานการณ์หน้างานณตอนนั้นเนาะ นะครับ deck นี้เนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันยังคงเป็น deck ที่เล่นง่ายที่สุดในบรรดา deck กิราติน่าดาร์กไลทั้งหมดเท่าที่ผมแบบลองเล่นมาทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ deck นี้และ deck นี้ก็พาผมขึ้น Master ด้วยทุกคนก็เห็นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าที่เพิ่งกลับมาก็สามารถที่จะทำ deck เนี้ยไปใช้เล่นได้เลยเพราะว่ามันมี mechanic ที่ไม่ได้เยอะมากแล้วก็มันไม่ต้องใช้การ์ดจากซองใหม่เราสามารถที่จะไปหา trade การ์ดใน community ได้ทั้งหมดเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเปิดซองใหม่เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับส่วนอีกหนึ่ง deck อันนี้เป็น deck ใหม่ล่าสุดนะครับที่ เพิ่งได้แชมป์ใหญ่มาด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้คนก็เริ่มหยิบมาเล่นกันเยอะขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลย deck เนี้ย เวลาไปเจอไก่เหลืองเนี่ยซึ่งเอาจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะโฟกัสมันสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เจอมันหรอกโดยเฉพาะในรายการแข่งขันเนี่ยโอกาสที่จะเจอน้อยมากแต่ใน rank ถามว่ามีโอกาสเจอไหมก็มีโอกาสเจอบ้างนะครับทีนี้ถ้าเจอเนี่ยวิธีการรับมือของ deck นี้คือเราต้องใส่ Rocky Helmet เพื่อให้ไก่เนี่ยตีสะท้อนแล้วเจ็บแล้วเราก็ใช้ Darkrai ติดอีก1จี้นะครับเพื่อทำการโจมตีด้วย ability มันสามารถตีเข้านะครับแต่ว่า ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ใส่ไก่เหลืองมาเนี่ยเขาจะใส่กุสมามาด้วยซึ่งถ้าเราโดนถอด หมวกสะท้อนไปเนี่ยใน1 turn เราจะทำ damage ได้น้อยลงเหลือแค่20ดังนั้นโอกาสที่เราจะปิดเกมมันเลยค่อนข้างยากเอาง่ายๆ deck เนี้ยเวลาเจอไก่เหลืองจะรับมือได้ลำบาก แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็น deck นี้ เราจะรับมือกับไก่เหลืองได้ง่ายขึ้น ไก่เหลืองมันมีเลือด 70 ครับ ถ้าไม่ติดผ้าคลุมอะนะ แล้วก็สามารถที่จะใช้การ์ดใบนี้ก็คือโคมาล่าเนี่ยสามารถขึ้น จัดการกับไก่เหลืองได้เลย หรือต่อให้ไก่เหลืองเนี่ยจะใส่ผ้าคลุมนะครับ เราก็ยังจะมีกุสมาไปถอด item เขาให้เหลือเลือด 70 แล้วเราก็ขึ้นไปตี หลังจากนั้นนะครับก็ใช้กิราติน่าดาร์กไลท์ได้ตามปกติ ทีนี้เนี่ย ปัญหาของ deck เนี้ยมันอยู่ที่ว่า มันต้องใช้ step แล้วก็ใช้การคาดการณ์ในการเล่นพอสมควร ผมลองเอา deck นี้ไปเล่นเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าต้นเกมเราจั่วได้การ์ดใบนี้ เราจำเป็นต้องทำการ์ดใบนี้ไหม คือสำหรับผมนะ ถ้าเราไม่เจอไก่เหลือง เราไม่ต้องใช้การ์ดใบนี้เลย ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องใช้ แต่ถ้ามันขึ้นมาเป็นการ์ดใบแรก มันจะมีหน้าที่แค่ยืนรับ damage ช่วงต้นเกมให้เราแค่นั้นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องติดจี้หรือว่าอะไรใด ๆ ให้ทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าเจอไก่เหลืองเมื่อไหร่ ก็สามารถแบบงัดขึ้นมาใช้ได้เลยทันที แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนอีกแหละ บางคนก็สามารถแบบอันไหนๆแบบใส่การ์ดใบนี้มาแล้ว ก็อาจจะพลิกแพลงแบบใช้ประโยชน์มันให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ก็ได้ แต่ทุกคนก็อย่าลืมว่าถ้าเราจะต้องมาเสียเวลาเติมจี้ให้กับการ์ดใบนี้ มันก็ยิ่งทำให้เราแบบ set board กิราติน่ากับดาร์กไลท์ได้ช้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ตัว deck มันเก่งช่วงกลางถึง late game อ่ะพี่ ยังไงยื้อเกมไป เราก็ได้เปรียบอยู่แล้วอ่ะถ้าคิดแบบนั้นก็จะบิวนะครับโคมาล่าเนี่ยมาใช้งานด้วยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าส่วนตัวผมนะ ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าทั้ง2 deck นี้เนี่ย deck ไหนเก่งกว่ากัน เพียงแต่ว่าตัว deck มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่าง deck นี้ก็อาจจะรับมือกับไก่เหลืองได้ดีกว่า แต่ deck นี้ก็อาจจะมีความคล่องตัวได้มากกว่านะครับ ก็ชอบ deck ไหนก็ลองเลือกเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยแต่ละ deck มันมี potential ในการที่จะทำสกอร์ในรายการแข่งขันต่างๆเนี่ยได้ในอันดับที่เท่าไหร่บ้าง ทุกคนสามารถกดเข้าไปที่ play.limitlesstcg.com นะครับ แล้วก็กดที่ list card ของ Giratina Darkrai แล้วกดเข้ามาดูในหน้านี้ได้เลย มันก็จะมีบอกอยู่นะครับเนี่ยกดที่ list ตรงนี้ครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าแต่ละ list เนี่ยได้ในอันดับที่ประมาณเท่าไหร่บ้าง แต่ผมบอกเลยว่าทั้ง2 deck นี้เนี่ย มีอันดับที่ใกล้ๆกันนะครับมีอันดับที่ใกล้ๆกัน ไม่ได้แบบว่า แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ นั่นแหละผมถึงได้บอกไงว่าสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับลักษณะการเล่นหรือว่าความชื่นชอบของแต่ละคนด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วก็ลองเอาไปเล่นตามกันดูนะครับ